5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้บทความจาก Eve Arnold นะครับ ชื่อว่า Six Quiet Habits of the Happiest 14% นะฮะ ก็อันนี้เป็นการสำรวจนะเขาเป็นการสำรวจในปี 2019 นะครับIpsos เนี่ยเขาไปสำรวจว่า คนที่มีความสุข เขาใช้คำว่ามีความสุขมากๆนะฮะมีความสุขมากๆในชีวิตเนี่ย มี 14% ของจำนวนประชากรที่เขาไปสำรวจทั้งหมดนะครับ แล้วเขาก็หาว่าไอ้ มนุษย์ 14% ที่ว่านี้เนี่ยนะฮะเขามีอะไรเป็นของร่วมกันบ้างนะครับ เรียกว่าเป็นส่วนผสมแล้วกันนะของชีวิตที่ทำให้เขามีความสุขนะครับ อันที่หนึ่งเขาบอกว่า less is more นะฮะ less is more อันนี้เนี่ย เขาไม่ได้หมายถึงเฉพาะของนะ แต่เขาหมายถึงเรื่องต่างๆในชีวิตที่อาจจะไม่ได้เป็นของที่จับต้องได้ก็ได้ ในเชิงนามธรรมเช่นกัน เช่น ความต้องการเป็นที่ยอมรับอะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ยนะครับ คนที่มีความสุขไอ้ 14% บนเนี่ย จะไม่ได้อยากได้ของหรือการยอมรับอะไรที่มันเป็น social status อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แต่สิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากๆเนี่ยนะฮะ คือของที่เป็น เขาใช้ว่า real life in stuff เช่น นะครับสุขภาพนะฮะ ความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นนะครับ การได้มีโอกาสทำความดีให้กับคนอื่นอะไรแบบเนี้ย ทำนองนี้นะฮะหรือแม้แต่กระทั่งการเลี้ยงสัตว์ เราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับ สุนัขหรือแมวที่เลี้ยงเป็นต้นนะครับอันนี้คือ อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองฮะคนที่มีความสุข 14% บนสุดเนี่ยที่บอกว่ามีความสุขมากๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะ พยายามที่จะไม่เร่งสปีดตัวเอง ไปกับสังคมนะฮะนั่นหมายความว่า คือเขาจะไม่แบบตื่นเต้นไปกับโซเชียลมีเดียต้องเล่นมือถือทั้งวันหรือว่าอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ ในทางกลับกันเมื่อมีโอกาส เขามักจะใช้เวลาทำอะไรแบบช้าๆนะฮะเช่นทำอาหารด้วยความประณีตนะครับ หรือว่าเดินเฉยๆเดินเฉยๆโดยไม่ ได้ต้องเดินเพื่ออะไรอะนะคือเดินเล่นนะเดินเล่นเฉยๆแบบนี้นะฮะ หรือว่าใช้เวลาในการอ่านหนังสือนะครับ ใช้เวลาในการค่อยๆ อ่านหนังสือไปเรื่อยๆ ไม่รีบนะครับ เขาจะมีเวลาพวกนั้นเยอะนะฮะอันที่สามฮะ อันที่สามเนี่ยน่าสนใจมาก คนที่มีความสุข top 14%เนี่ย มี deep reading นะ deep reading ก็คือว่าเป็นการอ่านในเชิงลึก เขาบอกว่าคนยุคนี้เนี่ยเสพข้อมูลแบบ ค่อนข้างจะ จะใช้คำว่า เสพแต่หัวข้อข่าวก็ยังได้นะแบบไม่เยอะคือเอาผ่านๆเรื่องนี้รู้แล้วนิดๆหน่อยๆแต่ว่าคนที่ deep reading เนี่ยนะฮะค่อยๆอ่านหนังสือทำให้ความเข้าใจไม่ใช่เฉพาะหนังสือหรอก article ต่างๆอะไรก็ตามที่มันเป็นของที่คุณต้องใช้เวลาคุณอาจจะต้องใช้เวลา2สัปดาห์กับหนังสือ1เล่ม แล้วเข้าใจมันจริงๆเนี่ยอันเนี้ยจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น นะครับข้อที่4ฮะ คนที่มีความสุขมากๆเนี่ยนะฮะใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันเราพูดเรื่องนี้บ่อยเนาะ คือเขาจะมีความสามารถในการ ที่จะเอาตัวเองเนี่ยอยู่กับเวลาตอนนี้เท่านั้น คือคนที่อยู่หน้าเราตอนนี้คือคนที่สำคัญที่สุดนะครับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ ไปนึกเสียดายอดีตหรือไปกังวลอนาคตมากจนเกินไป นะครับ อันที่5เนี่ยนะคะ เขาบอกว่า little is large นะครับ little is large เนี่ยก็คือว่ากิจกรรมบางอย่างในชีวิตที่เราทำแบบผ่านๆไปไม่ได้คิดอะไรเยอะเนี่ยเมื่อเราตั้งใจทำนะฮะเมื่อเราตั้งใจทำและมองเห็นความสำคัญของมันในอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องที่สำคัญได้เช่น ทำข้าวเย็นนะครับทำความสะอาดบ้านนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งล้างจานต่างๆนานาเหล่านี้ คนที่มีความสุขเนี่ยจะรู้ว่าเรื่องเล็กๆพวกนี้เนี่ยถ้าเรา enjoy มันถ้าเรา enjoy การทำอาหารเย็นถ้าเรา enjoy การ ล้างจานถ้าเรา enjoy การทำความสะอาดบ้านถ้าเรา enjoy การจัดสวนเนี่ย นะครับมันจะเป็นความสุขที่ใหญ่ทีเดียวข้อสุดท้ายฮะ เขาบอกว่า คนที่มีความสุขมากๆเนี่ยจะเข้าใจว่าบางทีเนี่ยชีวิตมันก็ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังมันมีเรื่องโชคเรื่องดวงต่างๆเข้ามานะครับแต่ว่าเขาเนี่ยจะ พยายามวางแผนสำหรับ เรื่องที่ต้องใช้คำว่าเรื่องไม่คาดฝันนะไว้เสมอคือเขาจะคิดว่ามันจะมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเสมอ คนที่มีความสุขมากๆเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ได้แบบว่า มองแต่โลกในแง่ดีนะคือเขาจะรู้ว่าวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันก็ต้องมีวันที่โชคร้ายของเราเพราะฉะนั้นเขาก็จะเก็บเงินเก็บทองอะไรพวกนี้เมื่อเรื่องนั้นมาถึงจริงๆ นะฮะเขาก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ดีนั่นเองนะครับขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที